สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาเจนัทและทีมงานเพลงติดกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกว่าเปิดให้บริการมาเกือบ สี่ เดือนกันแล้วสำหรับ Black Desert Mobile เกมแนว action mmorpg บนมือถือสมาร์ทโฟนของคุณที่เรียกว่ากราฟิกสวยที่สุดในตอนนี้ ผลงานจากทีมผู้พัฒนา Pearl Abyss นะคะ ซึ่งตัวเกมเนี่ยก็ได้มีการอัปเดต patch อย่างต่อเนื่อง และก็เร็วขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างล่าสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็มีการอัปเดตตัวละครอย่าง Dark Knight หนึ่งในตัวละครที่สวยที่สุดเซ็กซี่ที่สุดเลยก็ว่าได้ วันนี้อาเจนะจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปรู้จักกับตัวละครนี้ให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งจะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามกันเลยค่ะ เรื่องราวของ Dark Knight เธอคือธิดาแห่งเทพเซอร์เวีย ผู้ถือครอง Kriegsmesser นะคะดาบยาวขนาดใหญ่ที่เรียกว่าใหญ่กว่าตัวของเธออีกนะคะ เช่นเดียวกับเทพเซอร์เวียนะคะเธอเป็นผู้ที่ได้รับพลังวิญญาณอันแข็งแกร่งจากพระจันทร์ค่ะ ส่งผลทำให้เธอสามารถอาบพลังเวทมนต์ดำใส่อาวุธ แล้วพุ่งโจมตีใส่ศัตรู จึงไม่แปลกเลยนะคะที่เธอมีความสามารถในการฝ่ากองทัพนับร้อยนับพันได้อย่างสบาย หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็สามารถที่จะไปสังหารศัตรูที่เธอต้องการได้ในพริบตานะคะ นอกจากนี้เนี่ยเธอยังถูกขนานนามนะว่าเป็นหญิงสาวที่ดูงดงาม และก็แฝงไปด้วยความเยือกเย็นอีกด้วยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของระบบ gameplay กันหน่อย ระบบ gameplay ของ Dark Knight เนี่ยเห็นว่าเธอถืออาวุธขนาดใหญ่แบบนี้แล้วเนี่ยอย่าคิดว่าการโจมตีของเธอจะเชื่องช้าเหมือนกับที่เธอถืออาวุธนะคะ เพราะว่าอันเชนะเขาบอกไว้ก่อนเลย การโจมตีของเธอเนี่ยรวดเร็วรุนแรงนะคะ และระยะการโจมตีของเธอก็กว้างเสียด้วย เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวจะลองให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า skill ของเธอแรงจริง กว้างจริงหรือเปล่านะคะนี่ขอกดอื อ่ะกด auto รอเออนี่ ขอกด quest แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เอ้ยเออเห็นไหม skill มันค่อนข้างกว้างนะคะโจมตีค่อนข้างกว้าง แล้วก็เป็นในรูปแบบของ เอ โอ อี ค่อนข้างจะเยอะค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเจน่าจะขอกด quest อีกสักอันหนึ่ง เพื่อให้มันปลดล็อกแล้วจะให้เพื่อนๆได้ดู gameplay คร่าวๆกันนะคะ คราวนี้ก็เรามาหาพื้นที่ที่มีมี monster เยอะๆกันหน่อยละกัน ให้เพื่อนๆได้ดู gameplay แบบอย่างชัดเจนว่า Dark Knight เป็นยังไงกันบ้างนะคะ สังเกตว่า skill ของเธอเนี่ยค่อนข้างที่มีระยะค่อนข้างกว้าง การโจมตีของเธอบางคนบอกช้าหรือเปล่า ไม่ช้านะคะลูก ดูสิ เร็วอยู่นะ เออ เดี๋ยวบางคนถามว่าเจน่าอ่าน speed ไปเท่าไหร่ ให้ดูก็ได้ อยู่ที่ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่ว่านี่แหละคือ การโจมตีของเธอค่อนข้างที่จะเร็วพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ แล้วที่สำคัญถ้าคุณเป็นสายเก็บเลเวลเนี่ย ลองจัด skill ส่วนใหญ่ให้เป็น skill ในรูปแบบของ เอ โอ อี หรือ skill ที่มีการโจมตีในรูปแบบวงกว้างดูแล้วกันนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเคลียร์ monster หรือว่าการในลง dungeon ค่อนข้างได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ความสามารถของ skill ต่างๆล่ะมีอะไรกันบ้างนะคะ skill ส่วนใหญ่ของเธอเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สถานะลอยอ่าทำให้ล้มติดสถานะ stun หรือผลักศัตรูให้กระเด็นออกจากห่างตัวเรานะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการทำให้สลบเป็นต้น แต่ส่วนใหญ่จะเป็นในรูปแบบของการทำให้ตัวละครลอยเอยหรือว่าทำให้สลบซะส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งถ้าคุณเป็นสาย พี วี พี เนี่ยจัด skill ดีๆก็แล้วกัน แล้วคุณจะทำให้คู่ต่อสู้คุณเนี่ยไม่สามารถลุกขึ้นมาได้เลยนะคะ แล้วใครที่จะไปต่อกรกับ Dark Knight ก็ต้องดูรูปแบบการโจมตีเขาให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ เพราะว่า skill ส่วนใหญ่ที่บอกกันไปว่าทำให้ล้มเนี่ยเยอะมาก แล้วก็หลาย skill ด้วยค่ะ หลายๆคนถามเข้ามานะว่าเจนัทแล้วตอนนี้เนี่ยเลเวลเอ่อหกสิบเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนคลาสเป็นเพื่อที่จะเข้าสู่ ทักษะสืบทอดพลังนะคะ แต่เรามาอธิบายในเรื่องของทักษะสืบทอดพลังหรือคลาส Shadow ของตัวในกันหน่อยละกันนะคะสำหรับนะคะตัว Shadow เนี่ยต้องอธิบายกันก่อนว่า Dark Knight เนี่ยเดิมทีแล้วเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่มี skill ที่รุนแรง ระยะการโจมตีที่กว้างอยู่แล้ว การเลื่อนขั้นเป็น Shadow ส่งผลทำให้ skill ต่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น skill ของเธอจะออกตัวเร็วขึ้นบางคนบอกว่าแค่นี้ก็เร็วนะ แต่คราวนี้พอมันเป็น Shadow มันเร็วกว่านี้เยอะเลยนะคะที่สำคัญประสิทธิภาพและในเรื่องของความรุนแรงก็จะมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วถ้าบางคนรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นตัวที่จะทำสงคราม War Node ดีไหม บอกเลยค่ะว่าดีนะเนื่องจากว่าตัวเธอเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถทำ damage ได้อย่างต่อเนื่อง จึงเป็นแนวหน้าในการทำสงคราม node ได้เป็นอย่างดี ดังนั้นถ้าใครที่อยากจะ ได้ตัวละครที่เป็นสายฟาร์มของดีๆนะคะ Dark Knight จึงเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวค่ะ เกือบลืมบอกไปค่ะสำหรับคลาส Shadow นี่ค่ะ ซึ่งเป็นคลาสทักษะสืบทอดพลังของตัว Dark Knight ตอนนี้ยังไม่มีการอัปเดตเข้ามานะคะ ยังไงอดใจรอกันหน่อยก็แล้วกัน คาดว่าน่าจะมีการอัปเดตภายในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับใครที่สอบถามเข้ามาว่าเมื่อไหร่นะคะ Awake <laughs> หรือการปลุกพลังเนี่ยจะเข้ามาสักทีในเซิร์ฟเวอร์ไทยอดใจรอกันหน่อยนะคะ ซึ่งคลาส Awake <laughs> คลาส Awake เออแบบฉันจะไปติดกับคำประโยคเหล่านี้เนี่ยจากคนไทยไม่ได้นะเดี๋ยวคนบอกเซนัทใช้ศัพท์ผิดนะคะอ่ะสำหรับคลาส Awake เนี่ยของตัว Dark Knight ก็คือ Dark Knight นะคะ ซึ่งจะมาตอนไหนไม่รู้เหมือนกันติดตามรอกันแล้วกันนะคะสำหรับตอนนี้ใครที่อยากจะเล่นเกม Black Desert และตอนนี้ตัวละคร Dark Knight ก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ มีกิจกรรมต้อนรับตัวละครใหม่ของ Dark Knight กันด้วย สามารถที่จะเข้าไปเล่นกันได้ โดยเก็บเลเวลครบตามที่กำหนดนะคะ ก็จะได้รับไอเทมไปเลยนะ ก็เรียกว่าใครที่อยากจะลองมาเล่นตัวละครใหม่ดูจัดไปเลยค่ะสำหรับ Dark Knight แล้วถ้าใครที่กำลังมองหาเกมแนว action mmorpg บนมือถือที่กราฟิกก็สวย gameplay ก็สนุกเนี่ยอาจารย์นัทขอแนะนำ Black Desert Mobile นะคะลองมาเล่นดูกันได้ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะบนแพลตฟอร์ม iOS และ Android ส่วนครั้งหน้าอาจารย์จะพูดถึงตัวละครตัวไหนกันบ้างเนี่ยคงต้องมาติดตามกันแล้วกันค่ะ จะบอกไว้ก่อนเลยว่าคราวต่อไปก็จะมาอัปเดตในเรื่องของตัวละครใหม่ให้เพื่อนได้ทราบกันนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ